โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ 30 ท่านแรกเท่านั้นที่เห็นคลิปนี้นะครับ ตอนนี้บริษัทของเรากำลังเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศนะครับ โปรโมชั่นนี้สำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น 30 ท่านแรกนะครับ โดยจะบอกว่าเริ่มต้นไม่ต้องเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับ ไม่ต้องเริ่มต้นหลักหมื่น เริ่มต้นแค่เพียงหลักพัน เพราะคนหมดเงินมาเยอะกับธุรกิจแบบนี้นะ ผมจะบอกว่าเริ่มต้นหลักพันเท่าไหร่กี่พันนะ เอาง่ายๆเลย 2,990 บาท 2,990 บาท ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ ทานได้ 2 เดือนนะ ไม่ใช่ 20,000 นะ 2,990 บาท ทานได้ 2 เดือนนะครับ สินค้าได้รับมีอะไรบ้าง คือพูดง่ายๆ ซื้อ 3 แถม 4 แต่ในไลฟ์ 4 แถม 5 ซื้อ 3 แถม 5 นะครับ Nature N 1 Nature N 2 คู่กัน และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขนาด 1 ลิตรนะครับ ปกติราคาเท่าไหร่ครับ 650 บาทนะ 1,200 บาท 1,200 บาท แต่ถ้าท่านเจอไลฟ์นี้และเป็นตัวแทนรุ่นที่ 3 นะ ผมจะบอกว่าท่านจ่ายเพียง 2,990 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับนะ จากซื้อ 3 แถม 4 เป็นแถม 5 เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะ คนที่เห็นก่อนหน้านี้อาจจะได้ไม่หมดนะ เราทำเพื่อการรณรงค์ให้คนเข้าใจกินอาหารเป็นยา แถมอะไรบ้าง น้ำตาลโตนดแท้ 100% มูลค่า 150 บาท เกลือดำหิมาลัย 500 กรัม มูลค่า 180 บาท น้ำมันเมล็ดในปาล์ม 1 ลิตร 1 ลิตร มูลค่า 65 บาท และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ชาเบาหวานนะ ชาเบาหวาน ชาโอเลนะครับ มูลค่า 300 บาท 300 บาท ทานได้ครึ่งเดือนนะครับ ชาตัวนี้นะ และแค่นั้นยังไม่พอ แถม Nature N แบบซอง มูลค่า 260 บาทฟรี ย้ำนะครับ 30 ท่านแรกที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น งดดราม่า หลังจากนั้นใครเร็วใครได้ ด่วนจำนวนจำกัด อย่าช้า ตอนนี้อย่าช้า โอเค